ตอนนี้กำลังทอดปลานิลแดดเดียวนะคะ ที่ได้มาจากพี่บรรจง แฟมิลี่พี่จงสั่งซื้อจากน้องมูนมูน จะทอดกินกับอะไรเหรอคะ จะทอดกินกับซุปมะเขือ แล้วก็นี่ค่ะ ผักที่จะกินกับซุปมะเขือนะคะ มีผักชีใบเลื่อยนะคะ มีผักชีหอมแล้วก็หอมแดงค่ะ ส่วนซุปมะเขือนะ ก็ซื้อมานะคะ ไม่ได้ทำเองหรอกค่ะ เนี่ยค่ะ 20 บาท เดี๋ยวเราก็จะแกะลง ในถ้วยนะคะ รอให้ปลานิลแดดเดียวของเราสุกก่อนค่ะ นี่แหละค่ะ ซุปมะเขือของเราแกะใส่ถ้วยแล้ว นี่ก็เป็นผักกินเคียงนะคะ กินแก้มซุปมะเขือ น้ำมันกระเด็นกระดอนไปทั่วเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากทำอาหารเมนูนี้เสร็จนะคะ เราก็จะทำความสะอาดเตาของเราค่ะ แต่วันนี้จะกินกับข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยร้อนๆของเราค่ะ ข้าวสวยก็หุงไว้แล้วนะคะ รอปลานิลแดดเดียวของเราสุกค่ะ เนี่ยค่ะสุกแล้วเหลืองสวยเดียวทีเดียวนะคะ รอให้เขาสุกได้ที่จริงๆก่อนนะคะ รับรอง อร่อยแน่นอนค่ะ มีโภชนาการครบเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อซุปมะเขือแบบนี้มานะคะ จากชุมชนหมู่บ้านนะคะ เนื้อมะเขือนะคะ ก็จะมีส่วนของเนื้อปลาอยู่ในนี้น้อยนะคะ เราก็เพิ่มเติมเนื้อปลาโปรตีนธรรมชาติของเรา ที่เราได้มาจากการที่พี่เพื่อนๆนะคะ ส่งมาให้นั่นก็คือพี่บรรจงซัมรี่พี่จงค่ะ แล้วเราก็หาผักนะคะ มากินแกล้มนะคะ เพื่อให้เราได้รสชาติของความอร่อยเพิ่มเติมเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวน่าจะสุกแล้วนะคะ ขออนุญาตตักใส่จานค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูซุปมะเขือ ที่เราจะรับประทานกับปลานิลแดดเดียวทอด แล้วก็ผักชีหอมนะคะ ผักชีใบเลื่อยของเรานี่นะคะ ที่ทำความสะอาดล้างไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หอมแดงค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะสำหรับเมนูวันนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ